เสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนะครับได้ไปโชว์ศักยภาพเสียงนะร้องเพลงวันเกิดตัวเองนะเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
เสี่ยโป้งปอณัฐนิตนะคะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ต้อนรับลมหนาวในวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้นะคะ จัดที่สวนหินจินตนาการจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
นี่นะฮะอาชีพมหัศจรรย์ครับไก่ตัวหนึ่งเนี่ยก็สร้างมูลค่าและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างมากเลยนะมากกว่าที่เราคิดอีกนะทุกคน
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรารายการบันเทิงหน้าซุ้มและสวัสดีครับไก่ชนเรียกทรัพย์ครับ
บันเทิงหน้าซุ้ ม สวัสดีค่ะ อัปสราไก่ชนค่ะ
ครับและก่อนจะไปก่อนจะมานะฮะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะฮะผลิตภัณฑ์คุณม็อบครับ ขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับ และสมุนไพรของมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคของเรานั่นเองครับและ EP นี้เหลือเราสองคนผู้สาวบ้าไก่กับทางของอาหมวยชนไก่ไปไหนอ่ะ
ใช่ อาหมวยน่าจะไม่สบายค่ะส่วนน้องผู้สาวบ้าไก่น่าจะติดหู้อยู่ค่ะ
ครับ ติดผู้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็อยากให้FC
ใช่
ดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะช่วงนี้ก็หนาวมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ ก็ร้อนอยู่นะ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่
มีฝนด้วยบางที
ใช่
ตกป่าปลายนะครับก็อ่ะเอาเป็นว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็ไปติดตามข่าวแรกกันได้เลยจ้า เสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนะครับได้ไปโชว์ศักยภาพเสียงนะร้องเพลงวันเกิดตัวเองนะเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่ร้านจงเจริญนะฮะก็เป็นผับเปิดใหม่ของเสี่ยหมิงนะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็ได้ไปร้องเพลงวันเกิด
ครับเมื่อวันเกิดปีที่แล้วใช่ไหมอ๋อที่ผับเก่าไหมของแกก่อนที่ไฟจะไหม้ปะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
และเรานะฮะมีคลิปโชว์พลังเสียงของเสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
เสี่ยโป้งปอณัฐนิตนะคะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ต้อนรับลมหนาวในวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้นะคะ จัดที่สวนหินจินตนาการจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ ก็มีพี่ๆศิลปินนะคะ มาร่วมคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นพี่บาวี แล้วก็พี่วุฒิป่าบอลแล้วก็ศิลปิน
ครับ อื่นๆอีกมากมายค่รับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแค่ของเสี่ยโป้งนะปอณัฐนินนะครับของเราบ้านไก่ชนนะฮะก็มี
ใช
12 12 เช่นกันนะฮะจัดหนักจัดใหญ่นะฮะเล่นจริงเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อเก้าอี้นะฮะ
ใช่มี พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ไปเที่ยวของเสี่ยโป้ง 12 12 นะคะ ก็อย่าลืมมาแวะ 12 12 ของบ้านไก่ชนด้วยนะคะ
อยากรู้กติกานะครับทักหาพวกเรา2คนได้เลยนะครับตามนี้เลยทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะ
อัปเดตผลประกอบการนะคะ เจ้าฟ้าคำรามค่ะ แชมป์ 125M เสียหลายน้องลิชานะคะก็ได้
ครับ ส่งต่อเจ้าฟ้าคำรามครับ
เจ้าฟ้าคำรามด้วยค่าตัว 6.5M ค่ะ แล้วก็ได้ชี้แจงนะคะทำซุ้ม
4.5M แล้วก็แก้บนอีก 2M นะครับก็ได้จัดรายการมวยใหญ่อีกหลายๆอย่างเลยแล้วก็มีการบวชด้วย2คนใน1เดือนนะครับจ้างคอนเสิร์ตแก้บนกันยาวๆไปสำหรับเจ้าฟ้าคำรามตัวนี้ครับนี่นะฮะอาชีพมหัศจรรย์ครับไก่ตัวหนึ่งเนี่ยก็สร้างมูลค่าและก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างมากเลยนะมากกว่าที่เราคิดอีกนะทุกคน
ใช่ ใช่ ทำไก่มั้งไหมล่ะ
เอาคณาสนอยู่แล้วก็เสียหลายนะครับได้อัปเดตแปลนบ้านนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นบ้านกึ่งฟาร์มได้เลยนะก็มีทั้งซุ้มไก่ด้วยแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยไปในตัวเลยนะครับใครนะที่เป็น FC ของเสียหลายน้องลิชานะครับก็ไปติดตามได้เลยนะทั้งบ้านเขียวแล้วก็บ้านฟ้านะบ้านฟ้ารู้สึกว่าจะชื่อว่า แซบหลาย นะครับก็ไป
ค่ะ
search หากันได้นะฮะไปเยี่ยมซุ้มได้นะฮะซุ้มอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับ
แล้วก็พูดถึงสระแก้วตอนนี้นะคะก็
ครับ มีข่าวนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะฮะก็เป็นห่วงพี่ๆน้องๆนะครับ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวงการไก่ชนนะครับที่อยู่ในจังหวัดสระแก้วหรือติดชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องลิชานะครับก็อยู่สระแก้วนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ของอบุญยรัตน์
แล้วก็ ครับก็อยู่สระแก้วนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ตามชายแดนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ปิดที่ข่าวนี้นะครับก็มาดูของดาราเซเลบริตี้นะฮะก็ได้เข้าวงการอาชีพมหัศจรรย์อย่างเต็มตัวครับตามหลังจากรอดมาติดๆนะฮะคนนั้นก็คือ
พี่เบิ้ลปทุมราชค่ะ
ครับหลังจากได้คู่นะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ได้กับทางของมังกรอีสานนะครับก็พี่เบิ้ลนะฮะมาในนามว่ามหาอำนาจฟาร์มนั่นเองนะครับ ก็ <laughs> มีจำไม่ได้กันบ้างนะครับมีมหาอำนาจฟาร์มนะครับก็เจอกับทางของมังกรอีสานครับและอาทิตย์นี้นะครับก็ได้คู่อีกหนึ่งคู่เช่นเดียวกันนะฮะ
และอีกหนึ่งคู่นะคะที่ได้คู่กับสอแพรวานะคะก็มาในนามมหาอำนาจฟาร์มเช่นกันค่ะคู่นี้ก็จะทำการแสดงที่
ราชดำเนินอีสานครับเมื่อ วันอาทิตย์ไม่ใช่วันอาทิตย์สิวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับ 2.2M ครับก็ฝาก FC ของพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับไปติดตามได้เลยนะฮะจะไปทำการแสดง 20 นี้ครับ
ใช่ค่ะ
ทำการแสดงนี้ไม่ได้ไปร้องเพลงนะ
เอาไปทำการแสดงสิ
<laughs> ใช่ ไปทำการแสดงไปติดตามได้เลยนะครับที่สนามราชดำเนินอีสาน 20 นี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับหากมีคำไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเรารายการบันเทิงหน้าซุ้มและวันนี้สวัสดีครับ
บันเทิงหน้าซุ้ม